หนึ่งวันหนึ่งเหรียญหนึ่งความมั่งคั่งกับช่อง Rich Moon Coin วันนี้เรามารับชมในเหรียญ BLOCK ROCK นะครับ หรือตัวย่อว่า BRO ตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ตัว เจ็ดพันสี่ร้อยสี่ ดอลลาร์ Market Cap กับ Volume ราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยังไม่ระบุนะครับ เนื่องจากตัวนี้เป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ฉะนั้นตัวนี้มีให้ swap ที่เดียวบน Pancake Swap Total Supply นะครับ อยู่ที่ประมาณพันล้านนะครับ แล้วก็ Max Supply ตอนนี้ที่ยังมีอยู่ก็ประมาณ เจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้านนะครับ เนื่องจากมันมีการเผาไปแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ใน chain ของ บี เอ็น บี Smart Chain นะครับ แล้วก็มาดูของ บี เอส ซี Scan ด้วยกัน ตัวนี้นะครับ Holder ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด Total Transfer ประมาณ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะครับ สองหมื่น สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์ โทษนะครับ Transfer ทั้งหมดนะ เราก็ Holder อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ นั้นเราเห็น Holder นะครับ มีไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ Total Transfer มีเยอะ ก็แสดงว่ามีคนถือ หรือคนใช้ธุรกรรมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะเป็นวาฬ อาจจะเป็นเม่านะครับ ก็ถือเยอะละกันนะครับ คือใช้ธุรกรรมเยอะ แต่คนถือไม่เยอะนะครับ แปลว่ามีคนซื้อขายเข้าออกเหมือนกันในตัวนี้นะครับ แปลว่าต้องมีชุมชนมีวาฬพอสมควร มาดูฝั่งของ Twitter ด้วยกันนะครับ ตัวนี้เป็นยังไงบ้าง ตัวนี้นะครับก็ following ประมาณ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็คนที่กำลังติดตามเนี่ยก็ประมาณ สองพันหกร้อย follows นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ใน Pancake Swap นะครับ แล้วก็เกิดเมื่อประมาณเดือนเมษาปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็เกิดมานานแล้วแหละ แต่อ่าไอตัวเหรียญเนี่ยเพิ่งน่าจะวางนะครับ คือเขารอให้โปรเจกต์เสร็จก่อน หลักๆน่าจะประมาณนั้นนะครับ เรามาดูตัวตัวของเว็บไซต์ด้วยกันนะครับ ตัวของ BLOCK ROCK มีอะไรมั่งนะครับ หนึ่งก็คือเรื่องของ buy buy bro นะครับ ก็คือคุณสามารถที่จะซื้อตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ voting DApp นะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่จะเข้ามา list บนในเครือข่ายของตัวนี้นะครับ เราก็ให้ชุมชนเนี่ยเข้าไปโหวตกัน ว่าจะเอาเหรียญไหนบ้างนะครับ ก็มีหลายเหรียญเลย ซึ่งรายละเอียดไปดูใน Twitter ได้นะครับ แต่การโหวตเนี่ยเขาก็มีการสร้าง DApp มา ซึ่งสุดท้ายแล้ว DApp เนี่ยก็จะเป็น ถ้าเป็นเหรียญกลุ่มของพวก ของพวกนี้นะครับ ที่เป็นเหรียญไซส์ขนาดกลางเนี่ย ก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็น DEX นะครับ จะเป็น DeFi ก่อนเนาะนะครับเขาก็ทำ DApp ขึ้นมา ตัวนี้นะครับ All Simply นะครับ ก็ Buy Back Burn นะครับเขาก็ทำเรื่องของ Buy Back Burn Transaction Fee Community Investment Profit นะครับ เขาก็ไล่ประมาณนี้ Community Capital นะครับสำหรับเหรียญเนี้ยนะครับ อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหก ดอลลาร์ Holder ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า แล้วก็ Market Cap อยู่ที่ เจ็ดแสน ดอลลาร์นะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็ทำเรื่องเกี่ยวกับ Blockchain ของตัวเองด้วย คือ GameSpot นะครับก็เป็น Blockchain ของเขาเลยนะครับ ที่ทำออกมาควบคู่กับตัวของเหรียญนี้ มาดูเรื่องของ statistic กันนะครับ เขาบอกว่า total community capture เนี่ย cap อ่า capital เนี่ยอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหก buy back and burn นะครับ buy back เนี่ย ถ้าเทียบเป็นเงินดอลลาร์เนี่ย อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์ burn ไปแล้วนะครับ ประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ บรอนะครับ แล้วก็ total supply อยู่ที่ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ก็รายละเอียดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ community asset and reserve นะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันแปดร้อยสิบหก ดอลลาร์นะครับ ก็ทำมาตัวหนังสือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับตัวเว็บไซต์อ่านยากมากเลยนะครับ ต้องซูมอย่างเดียวเลย Tokenomics มีอะไรบ้างนะครับ เขาก็บอกว่าตัวนี้มีพันล้านเหรียญเนาะ แล้วเขาก็จะจัดสรร supply เนี่ยไปในส่วนต่างๆ เรามาดูว่าเขาใช้ส่วนไหนที่ที่เยอะที่สุด อย่างเช่น burn ก็ประมาณ ยี่สิบสามจุดสามศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทีม เจ็ดจุดห้าศูนย์ Marketing สี่จุดศูนย์ศูนย์ Development สี่จุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ Add Liquidity สามจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ตัวของ Liquidity เนี่ยประมาณ สิบเก้าจุดศูนย์สาม แล้วก็ Pre-sale อยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ จุดที่เขาทำมากที่สุดคือ Pre-sale นะครับ ต้องการขายเหรียญออกมาก่อนจะเยอะที่สุด แล้วก็ในส่วนต่อมาคือ Burn นะครับ ก็ซัดไปแล้ว ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ พวก Liquidity พวก Stake อะไรพวกนี้นะครับ ก็อยู่ที่ สิบเก้าจุดศูนย์สาม นะ หลักการก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ Transaction Fee เนี่ยทำอะไรบ้าง เขา buy ไปแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ sell ไปแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Development ก็จะประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Investment ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะแบ่งครึ่งนะครับ ระหว่างการพัฒนากับการลงทุนนะครับ ก็เฉลี่ยเหรียญออกมาได้ดี แล้วก็เฟสนะครับ คือเหรียญนี้มี roadmap ถึงประมาณเฟสห้าด้วยกันนะครับ ซึ่ง จุดพีคของมันจริงๆอ่ะนะครับ ก็น่าจะเป็น พวกอ่าตลาด นะครับ คือบอเนี่ย เรื่องของ community อยู่แล้วนะครับกำหนดว่าจะมีสักหมื่นสักแสนอย่างเงี้ย แต่ว่าตลาดเนี่ยเขาจะเจาะในทางด้านยูโรกับ อี ยู กับ ยู เอส เอ นะครับ เนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าเหรียญตัวนี้น่าจะเป็นฝั่งของ ยู เอส เอ นะครับ แท้ๆเลยนะ แล้วเขาก็มีการบอกเรื่องของเกม spot นะครับ แล้วก็ Meet the BRO นะครับสำหรับทีมนักพัฒนาเราก็ dev สามารถเข้าไปหาได้ใน ตัวนี้เลยก็ถือว่ามี reference พอสมควรนะครับ แล้วก็มีเรื่องของ อ่า partner แล้วกันนะครับ หรือ การหาข้อมูลของเหรียญเนี้ย BRO เนี่ย มีได้ทั้ง อ่า Bloomberg Yahoo Finance นะครับเรทนะครับ อย่างนี้นะ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับเหรียญนี้เนาะ ดังนั้นเหรียญนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้แหละรายละเอียดนะครับ ฉะนั้น เหรียญตัวนี้ถามว่ารอดปลอดภัยไหม นะครับ ก็บอกไม่ได้ แต่ส่วนหนึ่งคือการจัดโครงสร้างเหรียญน่ะดีระดับหนึ่งเลย แล้วก็เหรียญนี้ไม่ใช่เป็นเหรียญ เหรียญมีมเกินไป เหรียญให้ผลตอบแทนสูงเกินไปนะครับ ไม่ใช่เหรียญมีม เนาะ ดังนั้น ถ้าถามว่ามีโอกาสรอดสูงนะครับ โดยอุปทานแค่นี้นะครับ มันก็ ขยายได้ไปอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเหรียญนี้ดีพอสมควรนะครับ แต่ไม่ใช่เป็นเหรียญ กระแสหลักละกันนะครับ ให้อยู่ที่ประมาณเจ็ดเต็มสิบนะครับ ดังนั้นข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มี เราก็มีกลุ่มนะครับ Mission New Moon VIP นะ ก็ ผมฝากเหรียญ BLOCK ROCK ไว้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเพิ่มพอร์ตการลงทุนให้สำหรับคุณ เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร